สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไม่โสดแล้วครับ เป้ อารักษ์ ประกาศชัดมีแฟนแล้ว ยืนยันสถานะ คาริสา หันไปทำงานเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นสำหรับหนุ่มมาดเซอร์อย่างเป้ อารักษ์ แต่ก็ยังไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าแต่อย่างใด นอกจากเรื่องงานจะไปได้สวยแล้ว เรื่องหัวใจก็ in love สุดๆ ล่าสุดหนุ่มเป้ก็เปิดใจครั้งแรกถึงสถานะหัวใจในปัจจุบันว่า ตอนนี้หัวใจยอดเยี่ยมเลยครับ มีแฟนแล้ว แต่ขออุบชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าใหญ่โต และที่หลายคนมองว่าเป็นสาวคาริสาหรือไม่ หนุ่มเป้ก็ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน เพราะสาวคาริสาคือน้องสาวเท่านั้น ขอย้ำว่ามีแฟนแล้วและขออุบไว้ว่าเป็นคนในหรือนอกวงการ ซึ่งสาวคนนี้คุยมาประมาณ 1 ปีแล้ว อีกทั้งหนุ่มเป้ยังยืดอกรับแบบแมนๆเลยว่ารู้จักกันมานานแล้วและออกตัวจีบเอง ซึ่งเขาก็เป็นคนรู้จักที่ผ่านทางคนรู้จักอีกทีหนึ่งนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งว่าแต่จะเป็นใครนั้นก็ต้องรอติดตามในภายภาคหน้าแล้วล่ะค่ะ